สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้นุ้ยกับบัสนะครับ มาอยู่ที่โรงงานผลิต floor drain ของ Modern Drain นะครับ
ตึ๊งนะคะ วันนี้มาลองมาทำอะไรกันคะ
ก็วันนี้นะครับเรามา test สแตนเลสของเรานะครับ ว่าเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่หรือไม่นะครับ
อ๋อ เป็นเกรดพรีเมียมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอ๋อวิธี test คือยังไงบ้างคะคุณบัส
ใช่เป็นเกรดพรีเมียมหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเราไป วิธี test ของเรานะครับ ก็คือจะมี สอง วิธีเนาะวิธีแรกก็คือจะเป็นการใช้น้ำยานะครับ
ค่ะ
เพื่อดูว่าสแตนเลสเนี่ยมีการเปลี่ยนสีหรือไม่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ใช่แล้วก็วิธีที่สองเนี่ยจะเป็นการใช้แม่เหล็กนะครับ เพื่อดูว่า
อืม
มีปฏิกิริยามีการดูดหรือไม่นะครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป test ที่หน้างานตรงผลิตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปลองพร้อมกันได้เลย
ไปไปไปเลยตรงนี้เหรอคะที่เขากำลังผลิตอยู่เหรอ
ใช่ ใช่เราแอบเซอร์ไพรส์เขาเลย
อ๋อโอเค
ไม่ได้นัดกันไว้เลย
ได้ได้ได้โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไป test กันเลยนะคะ
ไป นุ้ยรางใช่ไหมของ Modern Drain
อ๋ออันนี้อันที่พี่เขาทำเลยใช่ไหมคะได้ค่ะ
ใช่ ไปหยิบมาเลยเนาะ
ได้พี่คะเดี๋ยวขอยืมหน่อยนะคะอันนี้เอาไปวัดค่าสแตนเลสนิดนึง
ครับผม
โอเค ได้เลย
อืม
เราจะ test ด้วยวิธีไหนก่อนดีคะ
เราจะใช้การ test โดยน้ำยานะครับ เป็นน้ำยา test สแตนเลสเนาะถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าเป็นสแตนเลสแท้นะครับ
อื ม ค่ะ
ถ้าเป็นสีเอ่อชมพูแสดงว่าเป็นเกรดที่ต่ำกว่า สามศูนย์สี่นะครับ
อืมได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยว test test ให้นุ้ยดูหน่อยนะคะ
ได้ครับ
แอบตื่นเต้นนะเนี่ย
ใช่เราก็จะหยดน้ำยาตัวนี้ลงไปนะครับ
ค่ะ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดอ่าประมาณนี้ก็พอนะครับ
อืมแล้วก็ยังไงเอ่ย
ก็ ใช้ตัวนี้นะครับ จะเป็น แบตเตอรี่นะฮะหนีบไว้ตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็จี้ลงไป
อืมเป็นฟองเลย
นี่ฮะเริ่ม
เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์เลย
ใช่เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหมครับ
ค่ะ อืมจี้นานมันจะเปลี่ยนสีไหมคะ
นี่ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมเลยครับ
อืม เป็นสีเหลืองจริงๆด้วยแสดงว่าเป็นสแตนเลส
ใช่ สามศูนย์สี่
โอเคแนๆชัวร์
เกร่ด top สุด
ได
ชัวร์แน่น้อน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยลูกค้ารับไปใช้งานไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมี
ค่ะ
สนิมไหมเนาะ
อืมได
ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
้ค่ะจ้ะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็ก
ค่ะ
ทดสอบโดยแม่เหล็กเนาะถ้าเป็นเหล็กอะครับเขาจะดูดติด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นสแตนเลสเนี่ยเขาจะไม่มีปฏิกิริยาหรือว่าจะไม่ดูดเลย
อืม ได้เลยค่ะ
เนาะ อ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้จะเป็นโต๊ะของพนักงานเรานะครับ
อ๋อ
ใช่ของพี่ช่างเรานะฮะ
ใช้เป็นเหล็ก
ใช่ นี่เห็นไหมครับอุ้ยติดเลย
เอ้ยอ่า ค่ะ
เห็นไหมฮะ
อีกทีอีกทีหนึ่งอื
นี่อีกทีนึงอ่าติดเนาะ
มได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนุ้ยลองลอง จะถือรางให้ใช่ให้ให้คุณนุ้ยลองเลย
ให้ให้นุ้ยลองเลยเหรอ โอเคได้เลยแล้วถ้าติดขึ้นมายุ่ง
เคมให้เลย
<laughs> โอเคจัดไป
<laughs>
อุ้ยไม่ติดไม่ติดนะเนี่ย
ลองห้อยลงมาดีว่าแบบเอ้ยเบาหรือเปล่า
อย่างเงี้ย
อ่า ลองดูเอียงเอียงหน่อย อ่า
มันไหลเลยอ่ะเนี่ย
ก็คือไม่ติดเนาะ
ใช่ไม่ติดเลยค่ะอันนี้ลอง test แล้วไม่ติด
ว้าว
แสดงว่าเป็นสแตนเลสใช่ไหมอื
สแตนเลสแท้สามศูนย์สี่เนาะ
ม ได้เลยค่ะ
ใช่ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีคำถามเกี่ยวกับ floor drain หรือว่างานสั่งผลิตอื่นๆ
ค่ะ
ก็สอบถามทางเราเข้ามาได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ที่นี่รับเอ่องานสั่งผลิตตัวอื่นที่ไม่ใช่ floor drain ด้วยไหมคะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็น roof drain หรือว่าจะเป็นงาน drain อื่นๆ หรือหรือแม้แต่ไม่ใช่
อืม
drain เลยก็มีเหมือนกัน
เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์งานเอ่
ใช่
อเลเซอร์พับตัดเชื่อมเลเซอร์คือได้หมดเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
ก็วันนี้เดี๋ยวเราขอตัวกลับ
โอเค
ออฟฟิศกันก่อนเนาะ
ได้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ตะแกรงระบายน้ำทิ้ง ที่ไม่มีวันทิ้งคุณ บาย Modern Drain